ทำไมต้องเกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 ในตอนนี้ยีราฟจะมาอธิบายเจาะลึกนะครับว่าทำไมสงครามโลกครั้งที่ 3 ถึงจะต้องเกิดขึ้นเร็วๆนี้ ยีราฟเกรงว่าน่าจะเกิดในปี 2025 เลย แต่ถ้าไม่เกิดก็น่าจะแถวๆ 2026 ถึง 2030 ก็มีโอกาสเกิดสูงครับ แต่ถ้ายีราฟคิดผิดยีราฟจะดีใจมากๆเลยครับที่คิดผิด เพราะยีราฟเองก็ไม่ได้อยากให้เกิดสงครามเลย แต่ยีราฟก็ต้องพูดตรงไปตรงมากับเพื่อนๆวงในให้คุ้มเงินค่าสมัครหน่อย หลังจากที่ยีราฟสอนเพื่อนๆไประดับหนึ่งแล้วเพื่อนๆคงรู้อยู่แล้วว่าทุกวันนี้ทุกระบบการเงินเนี่ยแค่ใช้ข้ออ้างว่าจะใช้ทองคำในการหนุนค่าเงินในช่วงที่เริ่มต้นระบบการเงินเฉยๆ แต่ในความจริงแล้วเนี่ยทันทีที่ระบบการเงินมีการจุติเริ่มทำงานเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีการแอบพิมพ์เงินเพิ่มกันตลอดเวลาเป็นเรื่องปกติทุกครั้งครับ ซึ่งการทำแบบนี้มันจะทำให้ระบบการเงินจะค่อยๆ พังทลายและเสื่อมสภาพลงเรื่อยๆ เพื่อนๆลองดูชาร์ตนี้จาก Smedley Financial นะครับ อันนี้เป็นกราฟที่บอกสถานะว่าจากประวัติศาสตร์เนี่ยแต่ละช่วงประเทศไหนได้เป็นมหาอำนาจที่คุมระบบการเงินโลกมาแล้วบ้าง ในปัจจุบันตอนนี้เลยประเทศมหาอำนาจที่มีอำนาจในการคุมการเงินโลกก็คือประเทศสหรัฐเขาคุมคนทั้งโลกผ่านเงิน US ดอลลาร์ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราไล่ย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยที่ยีราฟเคยสอนเพื่อนๆในซีรีส์ศาสตร์มืดการเงินสร้างทาสในยุค 2000 ตอนที่ 7 เนี่ยในตอนนั้นยีราฟพูดถึงระบบการเงินของดัตช์ที่มีการปลดล็อกการพิมพ์เงินไม่อั้นให้บริษัท VOC ใช่ไหมครับ สิ่งที่ยีราฟพูดในตอนที่ 7 เนี่ยมันคือตรงกับกราฟที่เขียนว่าเนเธอร์แลนด์นะครับดัตช์ก็คือเนเธอร์แลนด์นั่นเอง เห็นไหมครับว่าระบบการเงินของเนเธอร์แลนด์เนี่ยมันอยู่ในช่วงศตวรรษที่ 17 และก็คงกระพันอยู่ได้ 80 ปี แล้วมันก็พังทลายลงครับ มันเลยส่งไม้ต่อไปให้ฝรั่งเศสเป็นมหาอำนาจคนต่อไป แล้วก็คงอยู่ได้ 95 ปี แล้วก็พังทลายลง ส่งไม้ต่อไปให้อังกฤษเป็นมหาอำนาจโลกอีก 105 ปี แล้วเงินปอนด์อังกฤษก็พังลง จนส่งไม้ต่อมาให้ประเทศสหรัฐขึ้นมาเป็นมหาอำนาจแบบในปัจจุบัน ถ้าเพื่อนๆสังเกตชาร์ตนี้นะ เพื่อนๆจะรู้เลยครับว่าการเป็นมหาอำนาจของโลกในการคุมการเงินโลกเนี่ยมันจะคงกระพันอยู่ได้ประมาณ 100 ปีก่อนที่มันจะพังลง ถ้าคิดในปัจจุบันเนี่ยสหรัฐได้ก่อตั้งเฟดขึ้นมาในปี 1913 แล้ว ถ้าเทียบจาก 1913 จนถึงปี 2025 ก็นับว่าเฟดทำงานมาได้ 112 ปีแล้ว ซึ่งมันนานเกินครับ มันเตรียมจะพังเต็มทนแล้วครับ และยีราฟเดาว่ามันน่าจะพังเร็วๆนี้เลยในช่วงปี 2025 ถึง 2030 แต่ถ้าไม่เกิดเร็วๆนี้ยังไงก็เกิดในช่วงชีวิตเราอยู่ดีครับ เพื่อนๆสงสัยไหมครับว่าในซีรีส์หลักซีรีส์ระบบการเงินสร้างทาสในยุค 2000 ทำไมยีราฟต้องเน้นย้ำว่าการเกิดสงครามโลก 2 ครั้งทำให้ประเทศอังกฤษเสื่อมอำนาจลง และค่อยๆทำให้สหรัฐขึ้นมามีอำนาจมากขึ้นเรื่อยๆ พอผ่านสงครามโลก 2 ครั้งอังกฤษเลยหมดอำนาจจนสิ้นซากตายลงไป และทำให้สหรัฐเนี่ยขึ้นมาพังงาดเป็นมหาอำนาจโลกนับจากนั้นได้ ที่ยีราฟต้องเล่าแบบนั้นเพราะเร็วๆนี้เนี่ยสงครามโลกครั้งที่ 3 จะเกิดขึ้นเพื่อทำลายความเป็นมหาอำนาจของสหรัฐลงครับและส่งไม้ต่อไปให้ประเทศไหนเป็นมหาอำนาจต่อไปครับเพื่อนๆลองเดาดูคำตอบคือจีนครับจีนจะได้ขึ้นแท่นเป็นมหาอำนาจโลกหลังจากสงครามโลกครั้งที่ 3 นี้ครับและหลังจากนั้นเป็นต้นไปเนี่ยเงินดิจิตอลหยวนจะขึ้นแท่นเป็นระบบสกุลเงินหลักของโลกต่อไปครับหลายคนฟังแบบนี้เสร็จปุ๊บอุ้ยยีราฟ pro จีนหรือเปล่าคืออธิบายแบบนี้ก่อนนะครับยีราฟไม่สนครับว่าประเทศไหนจะอยู่หรือพังครับไม่สนว่าใครจะได้ขึ้นแท่นเป็นมหาอำนาจหรือถูกทำลายสิ้นซากไปเพราะเพื่อนๆฟังประโยคนี้ดีๆนะ ทุกๆ ครั้งที่ความเป็นมหาอำนาจโลกย้ายจากประเทศหนึ่งไปอีกประเทศหนึ่ง แต่สุดท้ายแล้วเจ้าของระบบการเงินที่แท้จริง ก็คือ elite กลุ่มเดิมครับ เน้นย้ำว่ามันคือ elite กลุ่มเดิมครับ พูดชัดๆคือในตอนที่อังกฤษถูกถ่ายเทความเป็นมหาอำนาจไปให้สหรัฐเนี่ย ในตอนนั้น elite ที่ควบคุมระบบการเงินทั้งอังกฤษและทั้งสหรัฐคือคนกลุ่มเดียวกันครับ เขาไม่แคร์ครับว่าประเทศไหนจะพังหรือจะไปต่อ แต่ elite กลุ่มเดิมจะได้คุมระบบการเงินโลกเสมอครับ เพื่อนๆจำได้ไหมครับว่าในปี 1971 เกิดเหตุการณ์สำคัญอะไรขึ้นในระบบการเงินคำตอบคือในปี 1971 เนี่ยประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสันของประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้ประกาศปลดทองคำจากการค้ำค่าเงินดอลลาร์สหรัฐครับนับตั้งแต่ตอนนั้นมาเนี่ยเงินดอลลาร์สามารถพิมพ์เพิ่มเท่าไหร่ก็ได้ราวกับกระดาษทิชชู่ครับกลุ่ม elite ที่เป็นเจ้าของระบบการเงินโลกที่แท้จริงเนี่ยรู้ดีว่าการทำแบบนี้มันจะมีความเสี่ยงทำให้เงินดอลลาร์สหรัฐจะล่มสลายภายในช่วงระยะเวลาต่อมาได้ กลุ่ม elite เนี่ยก็เลยทำการสั่งประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสันนะครับคนเดียวกับที่ประกาศปลดทองคำจากการค้ำค่าเงินทิ้งนี่แหละเขาส่งริชาร์ดนิกสันไปคุยกับผู้นำจีน ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยคือเหมาเจ๋อตุงครับริชาร์ดนิกสันไปคุยให้จีน เสนอให้จีนเนี่ยยอมเปิดประเทศเพื่อแลกกับการจะให้เงินสนับสนุนจีนจำนวนมหาศาล และจะย้ายนวัตกรรมการผลิตของสหรัฐไปไว้ที่จีนครับสุดท้ายเหมาเจ๋อตุงเนี่ยยอมรับข้อเสนอในปี 1972 ครับในช่วงนั้นฉายาของริชาร์ดนิกสันเนี่ยคือประธานาธิบดีที่กลืนน้ำลายตัวเองครับเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเขานั่งด่าจีนรัวๆครับแต่พอในปี 1972 เนี่ยเขาดันหน้าด้านกลับไปเป็นคนขอให้จีนเปิดประเทศซะงั้นครับที่เขาต้องทำแบบนี้เพราะ elite ที่สูงกว่าเขาเนี่ยสั่งมาอีกที ถ้าเพื่อนๆคิดว่านายกหรือประธานาธิบดีคือคนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนั้นๆ เพื่อนๆเข้าใจผิดอย่างแรงแล้วครับ อำนาจสูงสุดของโลกคืออำนาจทางการเงินครับจำเอาไว้ว่า the rich run the world ครับ คนรวยควบคุมโลกเสมอ ย้ำอีกรอบนะครับว่าประกาศนิกสันช็อคเกิดขึ้นในปี 1971 และในปีถัดไปปี 1972 เนี่ยนิกสันก็คุยให้จีนเปิดประเทศเลย เพื่อวางหมากเตรียมย้ายแท่นพิมพ์เงินของโลกไปไว้ที่จีน หลังจากที่เฟดพังลงคำว่าเฟดพังเนี่ยหมายถึงระบบการเงินมันพังอะครับอย่างที่ยีราฟบอกไปครับว่าระบบการเงินเนี่ยมันจะคงกระพันอยู่ได้ประมาณ100 ปี แล้วก็ค่อยๆเสื่อมจนพังลงครับระบบการเงินมันก็เหมือนคนเราอะครับมันมีเกิดแก่เจ็บตายได้ ในช่วงหลังๆก่อนระบบการเงินจะพังเนี่ยมันจะมีสัญญาณเด่นๆอยู่ 2 ข้อครับคือ1ครับเงินเฟ้อจะรุนแรงมากๆครับเพื่อนๆคิดว่าหลังจากโควิดเกิดขึ้นเนี่ยจนถึงวันนี้ข้าวของราคาขึ้นไวไหมครับทุกๆคนเนี่ยตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าไวมากแต่ยีราฟเตือนก่อนนะครับว่าสงครามโลกครั้งที่ 3 ที่กำลังจะเกิดขึ้นจริงเนี่ยมันจะไวกว่านี้อีกหลายเท่าตัวครับเงินเฟ้อรุนแรงจะเป็นสัญญาณว่าแท่นพิมพ์เงินอย่างเฟดเนี่ยมันพร้อมจะตายเต็มที่แล้วครับ2ครับจะมีการพิมพ์เงินแจกประชาชนแบบบ้าบอคอแตกครับในไทยก็มีดิจิตอลเงินหมื่นครับส่วนในประเทศสหรัฐเนี่ยเขาก็มีการพิมพ์เงินแจกในช่วงโควิดเหมือนกันครับทุกครั้งก่อนที่ค่าเงินจะพังลงเนี่ยมันเป็นแบบนี้ตลอดครับการพิมพ์เงินแจกแบบบ้าๆบอๆเนี่ยมันเป็นสัญญาณว่าระบบการเงินพร้อมตายเต็มที่แล้วครับกลับมาที่จีนต่อครับหลังจากที่จีนเปิดประเทศในปี 1972 เนี่ยมันเลยทำให้หลังจากนั้นเนี่ยจีนเติบโตอย่างก้าวกระโดดครับเรียกว่าปาฏิหาริย์เลยก็ยังได้ครับซึ่งโลกนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรบังเอิญหรอกครับมันเกิดจากความจงใจของมนุษย์ทั้งนั้นครับที่อัดเงินเข้าไปและเนรมิตทำให้จีนเจริญมาถึงทุกวันนี้ได้ยีราฟเชื่อว่าคนที่ฟังอยู่คงมีหลายครอบครัวเป็นคนจีนใช่ไหมครับตัวยีราฟเองเนี่ยก็มีเชื้อสายจีนเยอะครับพ่อแม่ก็จะพูดอวยว่าจีนเจริญเพราะว่าขยันอะไรทำนองนี้ใช่ไหมครับจริงๆมันไม่ใช่หรอกครับมันเกิดจากการถูกอัดเงินจำนวนมหาศาลจากกลุ่ม elite ระดับโลกต่างหากครับทุกวันนี้นครปักกิ่งนี่เจริญอย่างกับนิวยอร์กเลยถ้าเพื่อนๆไม่มืดบอดหรืออวยใครเหมือนเชียร์บอลมากเกินไปเนี่ยมองด้วยตาเปล่าก็รู้แล้วครับว่าจีนเนี่ยเจริญกว่าสหรัฐไปแล้วครับจีนมีการคิดค้นระบบการเงินที่ทันสมัยกว่าสหรัฐด้วยซ้ำครับด้วยการออกเงินระบบดิจิตอลที่ชื่อว่าดิจิตอลหยวนได้ก่อนสหรัฐครับเน้นย้ำนะครับได้ก่อนสหรัฐครับซึ่ง elite เนี่ยวางหมากให้ดิจิตอลหยวนของจีนเป็นระบบการเงินสร้างทาสในยุคต่อไปหลังจากที่เฟดและดอลลาร์พังลงครับและกลุ่มประเทศ 5 ประเทศที่จับมือรวมกันสร้างสกุลเงินใหม่เพื่อรอเอามาใช้หลังจากเงินดอลลาร์พังทลายเขามีชื่อว่ากลุ่ม BRICS ครับกลุ่ม BRICS เนี่ยประกอบด้วย 5 ประเทศตามตัวย่อซึ่งก็คือบราซิลรัสเซียครับอินเดีย China ซึ่งก็คือจีนครับและก็เซาท์แอฟริกาซึ่งก็คือแอฟริกาใต้นั่นเองซึ่ง 5 ประเทศนี้เนี่ยเขาตั้งแก๊งระบบการเงินมารอไว้ใช้กันหลังดอลลาร์พังแล้วครับแล้วก็ตามสูตรครับเวลาเขาจะสร้างระบบการเงินใหม่เขาจะต้องเอาอะไรมาค้ำครับเพื่อนๆตอบยีราฟให้ชื่นใจหน่อยครับคำตอบคือทองคำครับใช่เลยก็เหมือนที่ยีราฟสอนในซีรีส์หลักมาตลอดครับเวลาจะตั้งระบบการเงินใหม่อะไรก็ตามให้เริ่มสตาร์ทจุดเริ่มต้นจากการค้ำค่าเงินด้วยทองคำก่อนเสมอครับ BRICS ก็เหมือนกันครับแต่การเปลี่ยนถ่ายขั้วมหาอำนาจโลกจากสหรัฐไปจีนเนี่ยมันไม่ใช่เดินไปจับมือแล้วก็ยิ้มเลิงล่าแล้วก็ส่งความเป็นมหาอำนาจให้นะครับมันต้องมีการแลกด้วยการทะเลาะกันขั้นรุนแรงครับมันเลยต้องเกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 ก่อนครับสงครามครั้งนี้เนี่ยจะเป็นตัวผ่านขั้วอำนาจโลกครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์ที่เพื่อนๆจะไม่มีวันลืมนะครับและมันจะเริ่มเกิดขึ้นเต็มรูปแบบในปีนี้ซึ่งก็คือปี 2025 นั่นเองเพื่อนๆพร้อมหรือยังครับมีทองคำติดตัวบ้างหรือยังนะครับสงสัยอะไรในตอนนี้เนี่ยพิมพ์มาถามเพิ่มกันก่อนได้เลยนะถ้าเพื่อนๆชอบความรู้จากคลิปนี้ยีราฟฝากเพื่อนๆกดแชร์ให้คนที่เรารักด้วยนะครับวิดีโอที่เพื่อนๆเพิ่งดูจบไปเป็นเพียงแค่1คลิปจากคลิปในห้องเรียนวงในที่มีเนื้อหาแน่นกว่านี้อีกหลายเท่าปัจจุบันห้องเรียนวงในยีราฟพารวยเรามีคลิปเนื้อหาแบบนี้มากกว่า40คลิปแล้วสำหรับใครที่อยากเรียนรู้ให้ตาสว่างไปทั้งชาติจนมองโลกแบบเดิมไม่ได้อีกเลยยีราฟอยากชวนให้เพื่อนๆมาจอยห้องเรียนวงในได้ผ่านการกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ตรงนี้ได้เลยนะครับตอนนี้ห้องเรียนวงในของเรามี2ช่องทางนะคือ1บน TikTok ครับและ2บนช่องแดงนะโดยทั้ง2ช่องทางเนี่ยจะมีเนื้อหาเหมือนกันเดะ 100% และจะมีการอัปเดตคลิปเพิ่มแบบ non-stop ทุกสัปดาห์ครับสำหรับช่อง TikTok เนี่ยบางคนอาจจะเจอปัญหาคลิปค้างสามารถกดดูวิธีแก้ค้างได้จากคลิปที่ยีราฟปักหมุดตรงนี้ได้เลยนะแต่ถ้าไม่หายยีราฟแนะนำลองสมัครช่องแดงโดยการ search ช่องยีราฟพารวยแล้วกด Join Membership ได้เลยเพราะช่องนี้จะไม่ค้างเลยแต่จุดนี้สำคัญฟังดีๆนะครับสำหรับมือถือ Apple iOS เพื่อนๆจะต้องเข้าช่องแดงผ่านแอป Safari เท่านั้นแล้วทำการเปิดติ๊กถูก Desktop Mode ตรงนี้ก่อนครับ เพื่อนๆถึงจะเห็นปุ่มจอยเข้าห้องเรียนวงในยีราฟพารวยบนช่องแดงนะ เมื่อเพื่อนๆเรียนรู้ทุกอย่างจนจบครบถ้วน เพื่อนๆจะตาสว่างจนเบิกเนตรในมิติของเรื่องการเงินขั้นสูงจนรวยไปทั้งชาติได้ไม่ยากเลย ยิ่งรู้ไวยิ่งโชคดี และมันจะทำให้เพื่อนๆเข้าใจถึงอำนาจของโลกที่แท้จริงด้วย ว่าอำนาจทางการเงิน มันสร้างสงครามโลกขึ้นมาได้ยังไง ยีราฟมั่นใจระดับ 100%ว่าตอนที่เพื่อนๆเรียนรู้ทุกอย่างจนจบ เพื่อนๆจะพูดกับตัวเองเลยว่ากูโชคดีแค่ไหน ที่กูได้รู้เรื่องราวเหล่านี้ ในขณะที่คนส่วนใหญ่ดันไม่รู้ เพื่อนๆจะจดจำความรู้ทุกๆ อย่างที่ยีราฟมอบให้ไปจนวันตายแน่นอน ขอบคุณทุกคนมากครับ